วันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ มีฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ ส่วนมากที่จะมีฝนตกหนักนะครับ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ภาคกลางนะครับ ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ นครปฐม สมุทรปราการ และภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีน สระแก้ว ฉะเชิงเทรา